สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนธีมของเอ่อของนาฬิกานะครับ Smart Watch รุ่น Galaxy Watch โฟร์ Classic นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับธีมก็คือตรงนี้นะครับ จะแนะนำสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือเปลี่ยนจากตัวนาฬิกาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้เรากดค้างเอาไว้นะครับ กดค้างเอาไว้ จนนาฬิกาสั่นทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าก็จะมีให้เลือกนะครับธีมที่มีบันทึกเอาไว้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ เป็นธีมที่เราเคยโหลดเอาไว้ในโทรศัพท์นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็เลือกได้ว่าอยากได้ธีมไหน โอเคงั้นผมจะลองใช้ธีมนี้นะครับ ก็กดไปทีนึงนะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนโดยตรงจากโทรศัพท์นะครับ แบบที่สองนะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์ของเรากับนาฬิกาของเราเนี่ยมันเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ เราก็จะเปิดแอปพลิเคชันนะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ อันนี้คือแอปที่เราใช้นะครับ ซึ่งคนที่ซื้อนาฬิการุ่นนี้มาก็น่าจะได้โหลดมาไว้อยู่แล้วนะครับ ชื่อว่า Galaxy Wearable นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ จะมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่าหน้าปัดนาฬิกานะครับ แล้วก็กดเข้าไปฟึบอันนี้ก็จะมีแยกเป็นประเภทให้เราเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ ถ้าอันไหนที่อันนี้คือมันมีอยู่แล้วในแอปนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบประเภทไหน ก็ถ้าอยากได้อันไหนแล้วก็กดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเป็นอันนี้นะครับ จะเห็นว่าที่นาฬิกาของเราก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับ ทีนี้เราอยากปรับแต่งปรับเปลี่ยนตรงไหนแล้วก็กดที่กำหนดเองตรงนี้นะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ แต่ละแต่ละแต่ละธีมนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องไปลองเล่นดูนะครับ หรือถ้าอยากได้เพิ่มนะครับ ก็เข้ามาที่รับหน้าปัดนาฬิกาเพิ่มตรงนี้นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย ก็สามารถให้เราเลือกได้ทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ วันนี้ก็มีมานำเสนอพวกเราทุกคนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ